สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ Suntaiyoo เกมนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแนวบ้างเนาะ จาก Cookie Run เป็น Line Ranger ตอนนี้ LINE Cookie Run ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าน่าเล่นเท่าไหร่เนาะ ก็ หลังจากที่พี่บิ๊กเขา โดนโดนแฮ็กไปเนาะ แล้วแบบเรากระจิกกระใจการเล่นเหมือนมันลดลงอ่ะ เอ่ออะไรประมาณนั้นแหละครับ อะไรการเล่นมันลดลงอ่ะไอ้จิตใจไม่ใช่ดิ ใจการเล่นมันมันลดลงอ่ะความอยากเล่นอ่ะ ก็รอทางไลน์เขาแก้ไขเสร็จก่อนเนาะ รอทางไลน์เขาแก้ไข กลับส่งมาให้ปิ๊ก เนาะวันนี้เราเปลี่ยนแนวบ้าง แล้วไว้คลิปหน้าผมจะจะ cast ไม่ไม่ใช่ดิการทำคะแนนเออ เออคลิปหน้าผมจะมาทำคะแนน LINE Cookie Run นะ แป๊บคลิปหน้า วันนี้เรามาเริ่มเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไม่รู้คลิปนี้จะมีคนดูสักเท่าไหร่เนาะ ก็คงไม่ดีเหมือน Cookie Run นั่นแหละ เอ่อ Cookie Run น่าจะมีคนดูมากกว่า ไป stage พิเศษดีป่าวะ เอาบอสก่อนแล้วกันวะ ด่านนี้ยังไม่ผ่านเลย ไม่ค่อยได้ Line Ranger อ๋อ เครื่องนี้ว่ะเสียไปห้าร้อยก็ไม่เป็นไร โอ้โห เออ ไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่เนาะ ผ่านแล้ววะ อ้าวโอ้ แบตกล้องยังหมดอีกแล้ว แบตจะหมดแล้วเนี่ย เอ้า ออกมาสองตัวแล้ว โอ้ยแบตกล้องจะหมดแล้ว ถ้าเมื่อไหร่กล้องดับเมื่อไหร่นะ คุณรู้เลยว่าแบตกล้องหมดนะ ไม่ต้องถามหรอกครับ คงจะไม่มีการจากลาหรอก จะไม่มีการบอกการจากลาหรอก นั่นคือแบตหมด นี่น่าจะชาร์จก่อนเนี่ยเรา เฮ้ย โกโกโกแล้ว ตอนนี้ไปลง ลงที่ฐานของพวกนู้นละ อ้าว ชนะแล้วครับ ระดับขึ้นด้วย อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้คลิปหน้าผมจะทำคะแนนคุกกี้รันนะครับ สวัสดีครับ